สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รีวิวการออกกำลังกาย day ที่ 2 นะคะ บอก day แรกก่อนแล้วกันค่ะ วันแรกเนาะที่เห็นออกกันไปนะคะ ปวดขามาก <coughs> จะไปทำงานนี่แทบจะเดินไม่ไหวเลยเนาะแบบก้าวขาออกจากจะก้าวขาแต่ละทีนี่ เดินขึ้นบันไดนี่ปวดมากเลยเนาะที่วันแรกที่ทำ squat ไปนะคะ แบบ เดี๋ยวเห็นเดินเดินอยู่นี่ขานี่ปวดมากนะคะ แต่ว่าพอแบบว่าทำวันที่ 2คือจะไม่ทำต่อเลยเนาะพอวันแรกมาพักไป 3 วันค่ะ กว่าจะได้เริ่มวันที่ 2 ที่ 3 อีกทีหนึ่ง หลังจากวันแรกเนาะก็พักไป 3 วัน ให้แบบขาที่มันปวดนะคะ มันทุเลาลงก่อนนะคะ ทีนี้พอเริ่มแบบเริ่มดีขึ้นเนาะเริ่มที่จะไม่ปวดแล้วเนี่ย ก็มาเริ่มทำอีกวันนี้วันที่ 2 แล้วนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะนี่เพิ่งวันที่ 2 เนาะก็ยังจะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบหวังว่าจะผอมอะไรเนาะแต่แค่แบบว่ามันทำให้การไหลเวียนเลือดของเราดี อารมณ์ดีเนาะออกกำลังกายมันอารมณ์ดีเอ๊ะมันไม่หงุดหงิดนะแล้วก็แบบสบายใจเนาะทำอะไรแบบเครียดๆอยู่มานี่ระบายออกทางการออกกำลังกายระบายออกทางเหงื่อนี่ก็แบบดีค่ะเพื่อนๆลองดูกันนะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าจริงจังเนาะเหยาะๆแยะๆไป คราวนี้คิดว่าขอจริงจังหน่อยเนาะขอจริงจังหน่อย ขอแบบว่าใส่เสื้อผ้าชุดเดิมได้เนาะแบบยังไม่มีตังค์ตัดชุดใหม่ค่ะ